สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินจะมาแนะนำผ้าปูรองกันปัสสาวะค่ะ จากแบรนด์ Snow Owl Gentle Guard นะคะ ตัวนี้นะคะสามารถปูรองนะคะ กันปัสสาวะ กันเลอะ กันออกน้องได้เลยค่ะ ผ้าทำจากใยไผ่นะคะ มีความนุ่มลื่น ไม่ระคายเคืองผิวน้องนะคะ ตัวผ้าก็จะไม่มีเสียงก๊อบแก๊บค่ะ เพราะว่าจะไม่ได้ประกบกับพลาสติกกรอบๆนะคะ มียางรัดมุมทั้งสี่มุมค่ะ คุณแม่สามารถนำไปใส่กับเบาะนะคะ ที่มีอยู่ได้เลย ตัวนี้จะเป็นขนาด ห้าสิบ แปดสิบเจ็ด ไซส์ S นะคะ ถ้าเรามียางรัดมุมทั้งสี่มุมค่ะ เวลาน้องนอนค่ะ ดิ้นไปดิ้นมาค่ะ ผ้าก็จะไม่หลุดไปกองกันเป็นก้อนนะคะ สามารถปูรองแทนผ้าปูที่นอนเลยก็ได้นะคะ เพราะว่าสัมผัสจะนุ่มลื่นเย็นสบายผิวค่ะ Gentle Guard มีทั้งหมด สี่ สีนะคะ สีขาว สีชมพู สีฟ้า แล้วก็สีขาวลายฟ็อกซ์ค่ะ มีทั้งหมด สาม ขนาด ไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L ค่ะ ไซส์ S ขนาด ห้าสิบคูณแปดสิบเจ็ด เซนติเมตรค่ะ ไซส์ M ขนาด เจ็ดสิบคูณหนึ่งร้อย เซนติเมตรค่ะ ไซส์ L ขนาด เก้าสิบคูณหนึ่งร้อยสี่สิบ เซนติเมตรค่ะ